ปลากินอาหารครับ ให้อาหารเม็ดไปแล้วก็ให้ลำนะครับ เขาก็กินกัน ก็เริ่มจะโตขึ้นมาหน่อยแล้วครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลา ทับทิม นะครับ ความสุขของคนเลี้ยงปลา วันนี้ฝนตกมาอีกแล้วครับ ฝนตกมาเมื่อเมื่อมันเป็น โอ้ ข้าวผมก็ล้มแล้วนี่แล้วน่าอยู่นู่น ไม่ได้เกี่ยวจนออกลูกแล้ว ข้าวออกลูกแล้วนี่ฝนตกมาน้ำท่วม เดี๋ยวผมจะมาปลูกกันนี่นะครับผม เนี่ย คุณเห็นเป็นอะไร นี่คือเมล็ด กระถินริมรั้ว ผมก็จะมาปลูกต่อต่อไป เพราะนี่ที่ให้ดูว่า ผมมาโรยไว้มันก็เกิด ผมปลูกเป็นแนวมาเนี่ย เป็นแนวนะครับ เนี่ยเขาเกิดดี เกิดดี ทีนี้ ผมก็จะให้เขายาวไปเลย นะครับ เนี่ยดูเขาเกิดมัน ผมจะให้ยาวไปโน่น ให้ยาวไปสุดรั้วเลย นะครับ เนี่ยเขาก็เกิดอยู่ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะให้สุดรั้วไปเลย นะครับ มันจะได้สวยงาม กฐินริมรั้วตรงไหนไม่เกิดก็ค่อยว่ากัน ยางนาก็สวยงาม ถูกฝนมาไม่ต้องรดน้ำสบายใจเลย มะกรูด มะกรูดเที่ยวมาวันนั้นก็ ตรงเนี้ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับรอให้เขาติดก่อน รอให้เขาติด ติดรากก่อน อันนี้ลิ้นฟ้า มะม่วงมะม่วง มังคุดมังคุดแล้วก็ น้อยหน่าลำไย นะครับ ปลูกไป เป็นที่ใหม่นะครับที่ใหม่ดินมันก็ยังจะไม่ดี นะครับผมเพราะว่ามันเป็นดินอันเนี้ย ดินบ่อมันก็เลยเป็นดินเหนียวเนาะ เนี่ยต้นมังคุด เพาะเมล็ดนะครับ มังคุด สองต้น ถ้าเพาะเมล็ดถ้ามันติดมันก็แข็งแรงนะ นี่น้อยหน่าเพาะเมล็ดเหมือนกัน สวยงามเดี๋ยวหาปุ๋ยมาใส่ นี่ต้นลำไย ลำไยสองต้น ลำไยนะครับกำลังแตกแสดงว่าติดแล้วเนี่ยแตก แตกอันนี้ละแตกยอดอ่อน เดี๋ยวก็จะปลูกไอ้ <coughs> กระถินมาตามแนวนี่แหละ ปลูกเป็นแนวรั้วมานะครับ มีงานบ้านหนองผางมั้ง มีงานไอ้กระถินหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> เมื่อวานผมเพิ่งมาตัดหญ้าแถวนี้ ผมก็จะตัดแต่งไปเรื่อยตามขอบบ่อขอบอะไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม เดี๋ยว โรยเมล็ดไอ้อันนี้ก่อน กระถินริมรั้วครับ